ที่สุดก็คือ เราอยากจะเกิดต่อไปหรือไม่ ปัญหาที่ว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัย นำสัตว์ทั้งหลายให้ต้องเวียนเกิดเวียนตาย หรือต้องสืบต่อไปยังภพใหม่ ไม่ได้หยุดหย่อนนั้น ถ้าจะว่าอย่างง่ายๆสั้นๆ เราอยากจะเกิดต่อไปนั่นเอง คนทุกคนสัตว์ทุกตัว ตายแล้วต้องไปเกิด ก็เพราะมีจิตปรารถนาจะอยู่ต่อไป มีจิตปรารถนาจะไปเกิดใหม่ ความปรารถนานั้นก็มีกำลังความสามารถอันมหาศาล แม้ว่าความปรารถนานั้น จะไม่อาจมองเห็น หรือสัมผัสไม่ได้ก็ตาม ผู้ที่ได้ศึกษาพระพุทธศาสนาในขั้นละเอียด ก็จะได้เห็นความจริงอันน่าพิศวงนี้ ตั้งแต่เราตื่นนอน ในเวลาเช้า แล้วเวลาหลับไปในเวลากลางคืน ตลอดเวลาเหล่านั้น เราได้ไขว่คว้าหาอารมณ์อยู่เรื่อยๆ ประเดี๋ยวเราก็ต้องการเห็น ต้องการได้ยิน ต้องการคิด ต้องการเคลื่อนไหวอิริยาบถ ความต้องการหรือความปรารถนาเหล่านั้น ไม่ได้หยุดยั้ง มีแต่เพิ่มขึ้น เมื่อเราได้อะไรสมความปรารถนาแล้ว เราก็ปรารถนาอย่างอื่นและอย่างอื่นๆต่อไปอีก โดยไม่ได้ว่างเว้นเลยตลอดชีวิต เพื่อความดำรงอยู่ของชีวิต เพื่อให้ชีวิตแจ่มใสสดชื่นเบิกบาน เพื่อให้ทุกข์เบาบางหรือหายไป เราปรารถนาที่จะได้เห็นได้ยิน ได้กลิ่น ได้ลิ้มรส ได้ถูกต้อง ได้คิดถึงเรื่องที่ดีๆที่เราพอใจนั้นๆอยู่เสมอ ครั้นเมื่อได้อารมณ์อันเป็นที่พึงพอใจ ก็ติดอกติดใจในอารมณ์นั้นๆอย่างแน่นหนา แล้วหาลู่ทางที่จะได้มา ซึ่งอารมณ์ที่ตนพอใจนั้นๆ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ความพอใจในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น ก็ย่อมประทับไว้ในจิตอย่างมั่นคง มิได้หลุดถอน ความปรารถนาที่จะได้อารมณ์ความยินดีติดใจ ในอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ ทางธรรมเรียกว่า โลภะตัณหา คำว่าตัณหานี้ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาพุทธศาสนาก็เข้าใจ ว่าหมายถึงในเรื่องของชู้สาว หรือของเซ็กเท่านั้น แต่ความจริงตัณหานี้หมายความยิ่งกว่านั้นอีก คือหมายถึงความยินดีติดใจ ในอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทางทวารทั้งหกนั่นเอง เช่นยินดีติดใจ ในการได้เห็นได้กลิ่น ได้ลิ้มรสและสัมผัส ได้คิดนึกต่างๆ แม้แต่อารมณ์ที่เป็นโทสะ คือความไม่พอใจในอารมณ์ ก็เป็นเหตุให้เกิดตัณหาได้เหมือนกันเช่น เมื่อเราเห็นสิ่งที่ไม่ดี หรือได้ยินเสียงอันระคายโสตประสาท เราก็ไม่พอใจ และเมื่อไม่พอใจเราทำอย่างไร เราก็หลีกหนี เราหลีกหนีไปไหนล่ะ เราก็หลีกหนีเพื่อหาสิ่งที่ดีที่พอใจต่อไปใหม่ หรือเราได้กลิ่นเหม็น เราก็ไม่ชอบใจ เพราะมันเป็นอารมณ์ที่เราไม่พึงปรารถนา เราก็ไปให้พ้นจากกลิ่นเหม็นนั้น แต่ก็หนีไปไม่พ้นจากการที่จะแสวงหากลิ่นที่หอม หรืออารมณ์ที่ต้องใจอื่นๆต่อไปไม่ นี่คือแสดงว่า อารมณ์ที่ไม่พอใจก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย นำไปสู่อารมณ์ที่พอใจจนได้ และเมื่อเราได้อารมณ์ที่พอใจแล้ว เราก็มีความยินดีติดใจในอารมณ์ อารมณ์นั้นก็จะฝังมั่นประทับไว้ในจิตใจ ความยึดมั่น ทางธรรมะเรียกว่า อุปทาน เช่นเรารับประทานอาหารอะไรอย่างหนึ่ง มีรสอันโอชะเป็นพิเศษจนทำให้เราติดใจ ความติดอกติดใจนั้น จะเก็บประทับเอาไว้แน่นหนา ถ้ามีโอกาสเราก็พยายามหาได้ซึ่งรส ซึ่งอารมณ์นั้นอีก หรือเราดูภาพยนตร์เรื่องที่สนุกมากๆ เราก็ติดอกติดใจ อยากจะดูเรื่องที่สนุกสนุกให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ถ้ามีโอกาสนั้น ความยินดีติดใจในอารมณ์หรือตัณหานี้มีกำลังมากเกินที่ผู้ใดผู้หนึ่ง จะคาดคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจถึงความละเอียดในพระพุทธศาสนา ก็จะไม่มีทางทราบได้เลย แม้แต่เพียงคิด ก็ไม่มีใครได้คิดไปถึงเสียแล้วว่า กำลังของตัณหานี้ ที่เป็นตัวนำให้การปฏิสนธิเกิดขึ้นชาติแล้ว ชาติอีก มีได้หยุดหย่อน ซึ่งก็คือการที่เราปรารถนาที่จะเกิดต่อไปนั่นเอง บัดนี้ก็นึกถึงปัญหาที่ว่า เหตุใดเมื่อเจตนา หรือตัณหาประทับลงไว้ในจิตอยู่เสมอแล้ว กำลังของเจตนาหรือตัณหานั้น จึงผูกมัดรัดกรึงสัตว์ ทั้งหลายไว้ให้คงอยู่ในวัฏฏะ จนไม่สามารถดิ้นรนให้รอดไปได้ กำลังของกรรมหรือตัณหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าจนถึงเวลาหลับสนิทนั้น วันหนึ่งหนึ่งไม่ใช่เล็กน้อย ถ้ารวมกันตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายแล้ว ก็หมดปัญหาที่ผู้ใดจะคิด หรือคาดคะเนได้ว่า มากสักเพียงใด ประเดี๋ยวก็อยากเห็นอยากได้ยินอยากได้ลิ้มรส และอยากคิดถึงคำหนึ่ง ซ้ำแล้วซ้ำอีกวันยังค่ำ และเมื่อได้รับอารมณ์เหล่านั้นสมความปรารถนาแล้ว ก็อยากได้อารมณ์อื่นๆอีกไม่มีวันจบสิ้น เมื่อเราเห็นเด็กๆอายุสิบปี เล่นดนตรีได้เก่ง เมื่อเราเห็นเด็กๆอายุสิบปีเขียนรูปได้ดีๆเราก็พูดว่าเขามีอุปนิสัย เราก็พูดว่าเขาได้ถ่ายทอดศิลปะเหล่านั้น ตามสายเลือดมาจากพ่อหรือแม่ ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ก็ปู่ย่าตายายคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคงจะต้องมีคนหนึ่งจนได้แหละ นักอาชญาวิทยานักจิตวิทยาหรือนักวิทยาศาสตร์ทางชีวภาพ เมื่อพบเด็กที่เหลือขอและชอบขโมย ก็จะกล่าวว่าเด็กคนนั้น ได้สืบสันดานมาจากพ่อแม่ที่เป็นผู้ร้าย การที่เขาเป็นผู้ร้ายก็เพราะมีสันดาน หรือมีเลือดของพ่อแม่ของเขาติดมา ซึ่งความจริง นักอะไร ต่อนักอะไรทั้งหลายเหล่านี้ ได้สืบสวนค้นคว้ามาได้แต่เหตุผลใกล้ๆตื้นๆเผินๆ แค่เกิดมาเท่านั้นเอง เพราะเขายังไม่เข้าใจเลยว่า จิตนั้นคืออะไร สามารถสืบต่อกันไปได้อย่างไร เขาจะเข้าใจให้ถูกต้องได้สมบูรณ์หรือ เพราะเขาไม่ได้ศึกษาจากพระสัพพัญญุตญาณ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำอย่างไร ก็จะให้ความเข้าใจของเขาถูกต้องสมบูรณ์ไม่ได้ เพราะเขาได้เข้าใจผิด ว่ามันสมองนั้นเป็นตัวจิต ซึ่งได้วิวัฒนาการมาแล้ว นับจำนวนเวลาเป็นพันเป็นหมื่นล้านปี จนสามารถมีความคิดอ่านจดจำทุกสุขได้ มนุษย์ทั้งหลายเกิดสืบต่อกันมาตามสายโลหิต จากสปอร์มาโตชัวของบิดาและโอวัมคือไข่ของมารดา และอุปนิสัยใจคอของเด็ก จะสถิตอยู่ภายในนิสัยยีน ซึ่งอยู่ในเซลล์นั้น ซึ่งก็เราได้ตรวจสอบค้นคว้ามาได้ และจากกล้องขยายหลายพันเท่าอันเป็นรูปหรือวัตถุ ซึ่งเขาจะรู้ได้แน่แต่ทางเดียวเท่านั้น วันนี้จะได้กล่าว จิตนั้นเกิดดับสืบต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นหรือตายจะหลับหรือตื่น และมีอำนาจสั่งสมสันดาน เหตุฉะนั้นอุปนิสัย สันดาน หรือสัญชาตญาณของเด็กเหล่านั้น จึงไม่ได้สืบสายโลหิตมาจากพ่อแม่ เพราะจิตเป็นนามธรรม ซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกจิตของพ่อแม่ แยกออกมาเป็นของเด็กได้ หากแต่เป็นจิตดวงใหม่ คือผู้ที่ได้ตายต่างหากมาปฏิสนธิ คงจะมีบางท่านที่ยังสงสัย ว่าถ้าเป็นจิตดวงใหม่มาปฏิสนธิ มิได้ถ่ายทอดมาตามสายเลือดแล้ว ก็เหตุใดเล่า อุปนิสัยใจคอของเด็ก เช่นชอบในทางศิลปะ หรือมีสันดานเป็นผู้ร้าย จึงไปเหมือนกับพ่อแม่ของเด็กเหล่านั้นได้ ปัญหานี้ ผู้ที่ศึกษาธรรมะมาพอสมควร ก็จะไม่ประหลาดใจ เพราะเขาจะเข้าใจเรื่องของการปฏิสนธิของจิต ว่าจิตจะต้องปฏิสนธิไปตามความเหมาะสม ไปตามเหตุปัจจัย ตัวอย่างเช่น ถ้าเอาแก้วน้ำร้อนมาตั้งไว้บนโต๊ะนี้ ภายนอกของแก้วก็จะไม่มีไอน้ำมาจับได้เลย แต่ถ้าเอาแก้วน้ำแข็งมาวางไว้ ในไม่ช้าเราก็จะเห็นน้ำติดอยู่เป็นหยดๆโดยรอบแก้ว ทั้งนี้เพราะความเย็นของน้ำแข็งเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้ละอองของน้ำมาจับได้ ถ้ากอมีสันดานหยาบคายเป็นผู้ร้ายเต็มตัว ขอซึ่งเป็นสุภาพบุรุษร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่อาจจะร่วมเป็นร่วมตาย สนิทสนมหรือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ เพราะไม่มีความเหมาะสมกันเลย โดยในนี้ จิตที่มีอุปนิสัยในทางชั่ว จึงปฏิสนธิในพ่อแม่ที่มีสันดานร้าย และจิตที่โง่เง่าหรือไม่สู้จะเต็มจึงชอบปฏิสนธิในพ่อแม่ที่เป็นคนจิตทราม การศึกษาเรื่องจิตตามหลักพระพุทธศาสนาให้เข้าใจแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ามีเหตุผลข้อเท็จจริง ที่จะเป็นไปได้ดังนั้น อีกมากมาย ก็จะเห็นว่ามีเวลาน้อย ก็จะของดเสีย ธรรมชาติของกรรมที่กระทำนั้นเป็นสิ่งที่น่าพิศวง เพราะไม่มีตัวตนที่เราจะถูกต้องได้จะวัดหรือจะชั่งตวงก็ไม่ได้ แต่ก็มีอำนาจแสดงกำลังของความสามารถ เมื่อหญิงสาวและชายหนุ่มผูกสมัครรักใคร่กัน ยิ่งนานวันก็ยิ่งเพิ่มพูนความรักมากยิ่งขึ้น เพราะเห็นใจกัน เอาอกเอาใจซึ่งกันทุกอย่าง ความรักของชายหนุ่มหญิงสาวคู่นี้เป็นไปอย่างดูดดื่ม มั่นคงอยู่หลายปี เมื่อจะต้องพรากจากกันไปโดยเด็ดขาดเมื่อใด ทั้งสองฝ่ายก็จะตกอยู่ในความเศร้าเสียใจอย่างสุดซึ้ง จะเฝ้าแต่ครุ่นคิดถึงกันอยู่มิรู้วาย วันละหลายสิบหรือหลายครั้ง ทั้งนี้เพราะอะไรเล่า เรื่องความรักใคร่เห็นอกเห็นใจกันก็เป็นอดีตไปแล้ว เป็นเรื่องเก่าที่ดับไปแล้ว เหตุใดกรรมที่ทำไว้ในอดีต จึงได้ก่อให้เกิดความทุกข์หรือเศร้าเสียใจ มิได้หยุดหย่อน ดังที่กล่าวมาแล้วว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นได้นั้น จะต้องมีเหตุจะเกิดขึ้นลอยๆหาได้ไหม เช่นการที่จะเห็นได้ก็ต้องมีคลื่นแสง มากระทบตา จะได้ยินก็ต้องมีเสียงมากระทบหู และจะคิดได้ก็จะต้องมีเรื่องที่คิดนั้นมากระทบใจ เหตุนี้จึงเห็นได้ว่า ในกรณีของหนุ่มสาวเกิดความเศร้าเสียใจคู่นี้ ก็จะต้องมีเรื่องของมากระทบใจเป็นแน่นอน มิฉะนั้นความเศร้าเสียใจจะเกิดขึ้นมาหาได้ไม่ แต่อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เกิดอารมณ์เสียใจเหล่านั้นขึ้น ไม่มีผู้ใดจะปฏิเสธได้เลยว่า อารมณ์เหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นมา แต่อารมณ์เก่าๆคือเจตนา หรือความปรารถนาที่จะเป็นของซึ่งกันและกัน รักกัน เอาใจกัน และสุดท้ายก็จะแต่งงานกัน อยู่กินด้วยกันนั่นเอง เป็นเหตุเป็นปัจจัย จิตจึงได้สร้างให้เห็นหน้า เห็นกิริยาท่าทาง เห็นความดีของแต่ละฝ่าย อารมณ์เก่าๆเหล่านั้น คือกรรมแต่อดีตที่ดับไปแล้วนั่นเอง แต่ไม่ได้สูญเสียหายไป อารมณ์เก่าหรือกรรมเก่า หรือความปรารถนาเก่านั่นเอง ได้เกิดกำลังอำนาจขึ้น กำลังอำนาจนี้ได้มากระทบจิตอยู่เสมอไม่ได้หยุดหย่อน ซึ่งกระทำให้กรรมที่ทำไว้แล้วนั้น กลับยกขึ้นมาสู่อารมณ์ใหม่อีก ภาพเก่าๆ ก็ได้สูกสร้างขึ้นใหม่ซ้ำๆซากๆ ทำให้มองเห็นหน้าคู่รักที่กำลังยิ้มอย่างหวาน เห็นความน่ารักน่าเอ็นดู เห็นความเอาอกเอาใจ หรือความเสียสละของแต่ละฝ่าย ภาพประทับใจทั้งหลายเหล่านี้ ก็ได้ถูกยกขึ้นมาปรากฏอยู่เฉพาะหน้า เหมือนกำลังดูภาพยนตร์ หรือมีเสียงกระซิบ มากระซิบอยู่ที่ข้างหูว่า รัก รัก ไม่ได้หยุดหย่อน การที่นำตัวอย่างนี้ขึ้นมาแสดง ก็เพื่อจะให้ท่านได้เห็นกำลังของกรรม กำลังของความปรารถนาหรือตัณหาว่า แม้มันไม่มีตัวตนก็ดี แม้มันจะเกิดขึ้นในอดีตและดับไปแล้วก็ดี มันก็ยังมีความสามารถที่จะแสดงออก ซึ่งการกระทำกับจิต อันก่อให้เกิดอารมณ์ขึ้นมิได้หยุดหย่อน ทางนี้เพื่อให้ท่านได้เห็นหน้าตาไว้เพียงนิดเดียว กำลังของกรรมหรือตัณหานี้ ยังมีกว่านั้นมากมายนัก สามารถสร้างภพสร้างชาติก็ยังได้อีก และคนที่ตายแล้วไปเกิด ก็ต้องอาศัยกำลังของกรรมนี้เองผลักดัน ทั้งไม่ได้สืบต่อไปแต่จิตอย่างเดียวเท่านั้น แต่หากด้วยอำนาจของกรรม หรือตัณหานี้ยังมีอานุภาพ สร้างรูปขึ้นในภพใหม่ได้ด้วย แต่เพื่อให้เข้าใจง่าย ก็ขอนำวิชาทางโลกมาประกอบด้วย ร่างกายของเรานี้คือรูปคือวัตถุ เมื่อนักวิทยาศาสตร์ย่อยให้เล็กๆลง ส่วนที่เล็กที่สุดได้แก่ปรมาณู ปรมาณูประกอบด้วยนิวเคลียร์อยู่ตรงศูนย์กลาง มีอนุภาคโปรตอนคือประจุไฟฟ้าบวก และมีอิเล็กตรอนประจุไฟฟ้าลบ วิ่งวนอยู่รอบแกนกลาง แล้วยังมีอนุภาคอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่มีประจุไฟฟ้าเลยเรียกว่านิวตรอน เมื่อว่าโดยรูปหรือวัตถุแล้ว ร่างกายของเรานี้ก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากประจุไฟฟ้าและพลังงาน ตรงตามทฤษฎีของไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ และนักคำนวณผู้ยิ่งใหญ่ของโลกในขณะนี้ ซึ่งได้กล่าวว่า พลังงานก็คือสสาร และสสารก็คือพลังงาน มันเป็นการ น่าประหลาดมหัศจรรย์เพียงใดหรือไม่ ที่ร่างกายโตๆที่มองเห็น และสัมผัสได้ของคนเรานี้ มาจากพลังงานที่มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ ชั่งตวงก็ไม่ได้ ได้กล่าวถึงรูปและวัตถุจากวิชาการทางโลกมาเล็กน้อย ก็จะกล่าวถึงรูปหรือเรื่องวัตถุทางพระพุทธศาสนาให้ฟัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงย่อยวัตถุทั้งหลายออกเป็นอย่างไร พระองค์ทรงสอนว่า เม็ดข้าวสารเม็ดหนึ่ง เมื่อแยกออกเป็นเจ็ดส่วน ส่วนหนึ่งนั้นก็จะเท่ากับหัวของเหา ในหนึ่งหัวของเหานี้ ย่อยออกไปอีกสามสิบหกส่วน หนึ่งส่วนก็จะเป็นลิขา หนึ่งลิขานี้ ย่อยออกไปเป็นสามสิบหกส่วน หนึ่งส่วนก็จะเป็นรถเรนูหนึ่งรถเรนูย่อยออกไปอีก สามสิบหกส่วน ก็จะเป็นตัดเชอรี่ในหนึ่งตัดเชอรี่นี้ ย่อยออกไปอีกสามสิบหกส่วน แล้วหนึ่งส่วนนั้นจะเป็นหนึ่งอนู และหนึ่งอนูนี้ ย่อยออกไปเป็นสามสิบหกส่วน หนึ่งส่วนนั้นก็ได้แก่หนึ่งปรมาณู วันนี้ไม่สามารถจะตอบได้ว่า คำว่าหนึ่งปรมาณูทางวิทยาศาสตร์ กับหนึ่งปรมาณูของธรรมะนั้นแตกต่างกันอย่างไร แต่ขอให้ท่านลองคิดดูว่า ทางธรรมะนั้น ย่อยออกไปจากหัวของเหา จนถึงปรมาณูจะเป็นขนาดไหน ในขณะนี้เราไม่สามารถที่จะเห็นหรือถูกต้องได้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังคงเห็นรูปอยู่ คือเป็นรูปที่สุขุมละเอียดมาก และนอกจากนี้พระองค์ก็ยังแสดงต่อไป ว่าในหนึ่งปรมาณูนั้น ทุกๆปรมาณูโดยไม่ได้ยกเว้น ย่อมจะมีธาตุปฐวี อาโปเตโชวาโย ได้แก่ธาตุดินน้ำไฟลม โปรดทำความเข้าใจในธาตุสี่ ตามหลักพระพุทธศาสนาด้วย มิได้มีความหมายตรงไปตามตัวหนังสือ เช่นธาตุน้ำก็ไม่ใช่น้ำที่เราดื่ม เพราะธาตุน้ำเป็นสุขุมรูปมองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้เป็นต้น แล้วก็ยังมีวรรณะ คันธะ รสะ โอชะ หรือรูปร่าง หรือสี มีกลิ่นมีรสและโอชะ หมายถึงร่างกายย่อยให้เป็นประโยชน์ได้ ดังนั้นหนึ่งปรมาณูจึงมีแปด เรียกว่าอนิพพะโภคะรูปแปด และพระองค์ยังได้สอนต่อไปอีกว่า ปรมาณูทั้งหลายเหล่านั้น หาได้ติดเป็นอันดับหนึ่ง อันเดียวกันไม่ แม้เราจะเห็นวัตถุใดเป็นแห่งที่ ปรมาณูทุกปรมาณู ย่อมถูกคั่นด้วยปริเฉทรูป หรือช่องอากาศหรือช่องว่าง นั่นคือรูปทั้งหลาย ที่เราเห็นเป็นแท่งทึบนั้น แท้จริงมีรูปโปร่งโดยตรง พระองค์ทรงสอนเรื่องปรมาณูก็ไม่ได้มีความปรารถนาจะสอนให้ศึกษาวิชาสรีรวิทยา หรือให้ทำลูกระเบิดปรมาณู เพื่อจะได้ทิ้งใส่กัน พระองค์ปรารถนาจะชี้ให้เห็นถึงความไม่แน่นอนคงทนคงรูป เพราะย่อมเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ มิได้หยุดนิ่ง อย่าได้ยึดถือเป็นจริงเป็นจังมั่นคง และเพื่อไม่ให้หลงงมงาย เชื่อเฉพาะที่ตามองเห็นเท่านั้น อย่าเชื่อเพียงเท่านั้นก็จะได้ขึ้นชื่อว่า โง่เขลา มองไม่เห็นความจริงของธรรมชาติ แล้วก็จะหาว่าธรรมชาตินั้นเจ้าเล่ห์เจ้ามารยา และยิ่งกว่านั้น พระองค์ต้องการแสดงสภาวะของรูปเหล่านี้ว่า กรรมหรือตัณหา ย่อมมีอานุภาพสร้างรูปอันประณีตนี้ ในรูปของปรมาณู หรือในรูปของพลังงาน ผู้ใดทำกรรมอะไรไว้ ไม่ว่าจะเป็นดีหรือชั่วก็ตาม เมื่อทำไว้มากๆ กรรมเหล่านั้น มักจะกระทำกับจิตทำให้เกิดอารมณ์ขึ้น ทำให้จิตได้สร้างเป็นมโนภาพ โดยอาศัยอานุภาพของกรรมในอดีตให้เป็นไปต่างๆนานา เป็นต้นว่าฆ่าสัตว์มากๆ ก็มักจะเห็นการฆ่าสัตว์ เช่นการยิงนกตกปลา ทำบุญให้ทานมากๆ หรือรักษาศีลเจริญภาวนา ก็มักจะเห็นการทำบุญให้ทาน อารมณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นกรรมอารมณ์ บุคคลผู้ใกล้จะตายเห็นนิมิตต่างๆ อาจจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เช่นเห็นอุปกรณ์การทำกุศลหรืออกุศลที่ตนได้เคยกระทำมา เห็นธงเทวเครื่องตกแต่งหรือขบวนแห่บวชนาค ทอดกฐินซึ่งเป็นกุศล ทางฝ่ายอกุศลก็เป็นแหอวนมีดไม้ เครื่องดักหรือจับสัตว์ เห็นเครื่องมือการพนันหรือคิดอะไรทำอะไร ก็มองเห็นเป็นเลขท้ายสามตัว อารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเรียกว่า กรรมนิมิตอารมณ์ บุคคลผู้ใกล้ตายเกิดนิมิตขึ้นเห็นถ้ำเห็นเหวเห็นปล่อง เห็นการทรมานสัตว์ก็ดี หรือเห็นปราสาทราชวังที่ทำด้วยทอง เห็นราชวังเห็นราชรถอันวิจิตร บางทีไม่มีในเมืองมนุษย์ก็ดี อารมณ์ที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่า คตินิมิตอารมณ์ สัตว์ทั้งหลายขณะที่ใกล้จะจุติคือตาย จะต้องเกิดอารมณ์ขึ้นไม่กรรมก็กรรมนิมิต หรือคตินิมิตอันใดอันหนึ่ง สัตว์ที่จะตาย จะไม่เกิดอารมณ์ขึ้นเลยนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะตายช้าหรือโดยทันทีอย่างไรก็ตาม ทางนี้ก็เพราะอารมณ์กรรมนั้น ย่อมเป็นกำลังงานอันสำคัญที่จะผลักดันให้เกิดการปฏิสนธินั้น กรรมกรรมนิมิต คตินิมิตนั้นเป็นอารมณ์ครั้งสุดท้ายในชาตินั้นๆที่ทรงอิทธิ ทำให้มีภพชาติสืบต่อไป